เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งเยียวยาน้ำท่วมสูงสุด เจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือน นายกสั่งเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้วงเงิน ห้าถึงเจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่น้ำท่วมขังนะคะ คลังคาดใช้งบไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านบาท โดยมหาดไทยจะเป็นผู้จัดสรรวงเงินดังกล่าวนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้แจ้งว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าวโดยเร่งด่วน ซึ่งกระทรวงการคลังจะเป็นผู้จัดสรรวงเงินเยียวยาให้ คาดว่าจะใช้เงินประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ทั้งนี้เงื่อนไขการจ่ายเงินเบื้องต้นนะคะ คือครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาท ครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมระยะเวลาไม่เกินสองเดือน จะได้รับการเยียวยาจำนวน หกพัน บาท และครัวเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่เกินสามเดือน จะได้รับการเยียวยาจำนวน เจ็ดพัน บาท เมื่อ สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนนายประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แจ้งว่าปีนี้เกิดน้ำท่วมขยายวงกว้าง ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ถึงแม้ส่วนราชการจะเข้าไปช่วยเหลือผ่านการแจกจ่ายถุงยังชีพ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ นายกรัฐมนตรีจึงสั่งการให้เยียวยาประชาชนโดยด่วน กระทรวงการคลังเองไม่ขัดข้องและเห็นถึงความเดือดร้อนดังกล่าว จึงจะเร่งจัดสรรงบฉุกเฉินให้ โดยกระทรวงมหาดไทยจะต้องรายงานมายังกระทรวงการคลังว่ามีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวนเท่าใด ซึ่งเข้าใจว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในอีกระดับหนึ่ง จะให้เป็นข่าวดีมากๆก็คือ มีกำหนดวันในการจ่ายเยียวยา ซึ่งเท่าที่ดูจากข้อมูลนะคะ ยังจะต้องผ่านขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนกว่าเงินจะถึงพี่น้องประชาชน แต่ก็ได้แจ้งไว้ในรายละเอียดแล้วว่าให้เร่ง เพื่อจะได้แจกจ่ายให้กับประชาชนให้ทั่วถึงโดยเร็วที่สุดนะคะ อัปเดตล่าสุด แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า